สวัสดีครับสำหรับช่างหาเรื่องทำนะครับ วันนี้นะครับ ก็มาทดลองกันนะครับว่า เราสั่งเครื่องขยายเสียงนะครับ 40 วัตต์นะครับ เป็นบอร์ดเครื่องถอดรหัสนะครับ mp3 แล้วก็มีไมโครโฟนนะครับ 6.5 นะครับมิลลิเมตร 12 โวลต์นะครับ เครื่องเล่น mp3 ในรถนะ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่ามันจะ ประกอบได้หรือเปล่านะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันมาจากประเทศจีนนะ ก็สั่งจากแอปพลิเคชัน Online นะครับ ก็ได้มาเนี้ยก็มี รีโมทนะครับรีโมทหนึ่งตัว แล้วก็อุปกรณ์นะครับ ไม่มีคู่มืออะไรเลยเรามาเดากันเล่นๆอีกอะ เนี่ยก็มี แล้วก็มีสายหนึ่งเส้นนะ มีแค่นี้ ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าอันนี้ จะเป็นสายอากาศหรือเปล่า ส่วนสีดำกับสีแดงนะครับ ก็น่าจะเป็นไฟ บวกไฟลบนะครับ ในคู่มือนะครับเขาบอกว่าในที่เราสั่งนะครับ ในแคตตาล็อกที่เราสั่งนะครับเขาบอกว่า 9 โวลต์ถึง 12 โวลต์นะครับ ก็น่าจะใช้ได้นะครับ 12 โวลต์ตัวนี้ ส่วนนี้นะครับ มามองด้านหลังนะครับ ด้านหลัง ถ้าเดาไม่ผิดนะครับ น่าจะเป็นลำโพงนะครับ น่าจะเป็นลำโพง น่าจะเป็นลำโพงนะครับ สีเส้นนี้ น่าจะเป็นลำโพงซ้ายขวานะ จะเขียนกำกับไว้นะครับ ด้านล่างนี้นะ ซูมไปใกล้กัน กล้องก็ไม่เป็นใจเลย ก็จะเป็น R นะครับ R บวก R ลบ แล้วก็ L บวก L ลบนะครับ น่าจะเป็น ลำโพงซ้ายขวานะฮะลำโพงซ้ายขวา ลองดูนะครับ มาต่อกันนะครับว่าจะใช้ได้ไหมนะครับ เดี๋ยวเราใช้ลำโพงของเรานี้ ลำโพงตัวนี้นะครับ แล้วก็พ่วงกับ แบตตัวนี้นะครับ แบตก็โกโลโกโซนะ อันนี้ก็เอเซน่านะครับ น่าจะ สายอากาศนะครับ ยังไม่รู้เลยว่ามัน อยู่ตรงไหนนะครับ เดี๋ยวเราต้องใช้ แว่นขยายนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล็กมาก เนี่ยเดี๋ยวใช้แว่นขยาย ก็ไม่รู้จุดไหนนะครับ เดี๋ยวของงมแป๊บนึงฮะ ก็ยังงงๆอยู่ หลังจากที่เราต่อสายไฟเข้านะครับ ไฟเข้า 12 โวลต์นะครับ อันนี้ก็เป็นลบนะครับ นี่ก็เป็นบวก แดงบวกดำลบนะครับ เข้าที่นี่นะ แล้วก็ สายลำโพงนะครับ ก็เป็น R บวก R ลบด้านขวานะ นี่ด้านเป็นด้านขวา แล้วก็ สายบวกสายลบนะครับ L บวก L ลบนะครับ ซ้ายขวา ใส่แล้วครับ2ตัว ส่วนครับตัวนี้นะครับ สายสัญญาณนะครับ เรา ยังหาที่ใส่ไม่ได้นะครับ หาที่ใส่ไม่ได้ คือเขาไม่มีสัญลักษณ์อะไรบอกแล้ว ไม่มีสัญลักษณ์บอกจริงๆแล้วต้องมี ATN นะครับ Antenna นะครับ ก็น่าจะใช่นะครับ เคย ก็ลองทดสอบนะครับเอาแว่นขยายมาส่องนะครับ กว่าจะหาจุดเจอนะครับเนี่ยเป็นอยู่2จุดนี้ เดี๋ยวลองจิ้มดูนะเนี่ยตรงนี้2จุดนี้ เดี๋ยวเราจะบักกี้ที่หลังนะครับ ก็ลองทดสอบก่อน เปิดกัน
จักขวายตนะคือจักขุประสาทต้องมีแล้วใช่ไหมมีพร้อมแล้วใช่ไหม
เนี่ยครับ น่าจะใช่นะครับน่าจะใช่เดี๋ยวเราจะบักกีที่หลังนะครับ
แล้วก็ จิต
กว่าจะหาจุดเจอนะครับ
จักขุวิญญาณที่มาเห็นรูปเป็นนานายตนะ
ทีแรกว่าจะไม่ต่อแล้วครับ โอเค ก็โอเคครับสำหรับวิทยุนะครับเดี๋ยวมาต่อที่หลังนะครับตัวนี้สายอากาศ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็น สายใหม่นะครับสายใหม่สายยาวขึ้น ก็ตัวต่อมานะครับ ตัวต่อมา สำหรับตัวต่อมาก็คือ จะเป็นโหมดของ USB นะครับอันนี้เราลองเทสดูก่อน มันจิ๋วเกินนะครับมันเลยจับลำบากหน่อย ใช้รีโมท โอเคครับได้ โอเคครับได้ เปิดนานไม่ได้ครับเพลงลิขสิทธิ์ ตัวต่อมานะครับตัวต่อมาก็จะเป็น Bluetooth นะครับ เดี๋ยวเราเปิดสัญญาณ Bluetooth นะ นี่ลองมากัน เดี๋ยวใช้โทรศัพท์อีกเครื่อง เปิด Bluetooth นะ จับคู่อุปกรณ์นะแล้ว ให้ใส่รหัสนะครับ000หรือว่า1234นะครับ00ไม่ได้ครับ1 2 3 4ได้ไหมได้ไหม ครับหลังจากที่เรางมปัญหาอยู่นานนะครับ ที่เราซื้อเครื่องขยายเสียงนะครับ40 วัตต์นะครับ มันเขียนว่า40 วัตต์80 วัตต์นะครับบอร์ดเครื่องถอดรหัส MP3 ไมโครโฟนนะครับ 6.5 มิลลิเมตร แล้วก็12 โวลต์นะครับตัวนี้นะครับ ซื้อมาในราคา114 บาทนะ ก็มาลองดูนะครับ ในส่วนของวิทยุนะครับใช้งานได้นะครับไม่มีสายอากาศครับก็ต้องมาหาสายอากาศ นะครับแล้วก็บักกีเข้าไปเองนะฮะก็ไม่มีช่องนะครับไม่รู้ว่า อยู่จุดไหนนะครับเราก็มาหาจุดทีละจุดทีละจุดนะครับก็มาเจอจุดนี้นะ เนี่ยครับ111นะครับคือปัญหานะครับปัญหาคือเขาไม่ต่อสายอากาศมาให้แล้วก็ไม่มีสัญลักษณ์ของ A Antenna นะครับ ATN นะครับไม่มีสัญลักษณ์อะไรเลยนะครับ ก็มาแก้กันตรงนี้ แล้วก็ในส่วนของ USB นะครับ USB เสียบใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไฟ 5 โวลต์นี่ก็ใช้ได้นะครับ ใช้เครื่องชาร์จโทรศัพท์ก็ได้ หรือว่าจะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ จากแบตเตอรี่ก็ได้นะ อันนี้ก็โอเคนะครับ โอเคใช้งานได้ ใช้งานได้ แต่ที่ใช้งานไม่ได้คือ Bluetooth นะครับตัวนี้ Bluetooth นี่เราพยายามนะครับ เราพยายามนะครับ ใช้โทรศัพท์นะครับ ใช้โทรศัพท์แล้วก็ ต่อกับเครื่องนี้นะครับ มันก็ใช้งานได้นะครับ มันก็ หาเจอนะครับ หาเจอแต่ในส่วนของเครื่องนี้นะครับ รู้สึกว่าจะ หาเจอเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันให้ใส่รหัสนะ ให้ใส่รหัส ก็เป็นรหัสพินนะครับนี่เราจับคู่ใหม่อุปกรณ์ใหม่ เจอนะครับ เจอนะครับ เจอเครื่องนี้ เครื่องถอดรหัสตัวนี้นะครับ ก็เจอนะครับ แต่ว่าปัญหาต่อมานะครับ เนี่ย มันก็จะถามนะครับ ถามรหัสพินนะครับ รหัสพินก็คือมันจะต้องใส่เป็น000นะครับ4ตัวแล้วก็หรือว่าใส่1 2 3 4นะครับลองใส่นะครับ0 0 0 0ตกลง ใส่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ครับ ใส่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ นี่ครับคือปัญหานะครับ ปัญหาโดยรวมนะครับ โดยรวมก็คือใช้งานได้นะครับ ถ้าเราไม่ worry เรื่อง Bluetooth นะครับ กับราคา100กว่าบาทเนี่ยก็โอเคนะครับไปใช้ได้ แต่จริงๆแล้วเราก็อยากใช้ Bluetooth นะครับอยากให้มันครบเครื่องนะครับ ระบบเสียงอะไรก็โอเคครับ ท่านใดนะครับที่มีความรู้นะครับ พอจะแก้ไขปัญหาได้นะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ เพราะว่า ตอนนี้จนมุมจริงๆครับ เพราะว่าเราซื้อมานะครับ แล้วเราก็ทำตามรูปแบบทุกอย่างนะเนี่ย ใส่รหัสพินไปแล้วนะครับ ก็ไม่ถูกเขาก็บอกว่าใส่รหัสพินไม่ถูกต้อง 000 นะครับ 1234 นะครับ ก็ใส่ไปแล้วก็ไม่ได้นะครับ ถ้าท่านใดนะครับ มีความรู้นะครับ ทางด้านนี้นะครับ ก็ช่วยบอกกันด้วยนะครับ คอมเมนต์ใต้คลิปก็ได้นะครับ จะเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ก็โอเคครับ สวัสดีครับ